คุณฟาซ้อนหลังผมมาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาแวน
โอเคค่ะ
โหมดนี้โหมดนี้เอาตัวกระโดดมานะครับ
ได้ ตัวกระโดดอ่ะ อู้อ่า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 ในที่สุดก็ได้เล่นกับปาสักทีกดเริ่มแม่งเลย
<laughs>
ไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวผมเดี๋ยวคุณนำหน้าผมไปก็ได้
อันนี้เหรอ ตัวนี้นะ
อืม
อ่าเพราะมันไม่มีอะไรคุณก็แค่ปล่อย
โอเค
skill เพื่อขัดอันนี้เฉยขัดคนอื่น
เย่เย่เย่
แต่ ไม่มี damage อะไร
และเล่นได้เป็นด้วย
ไม่มี damage ไม่มี damage
<laughs> เอาสิเจอกันที่ทางช้างเผือกนะพวกคุณ
ผมไม่ได้
เดี๋ยวผมจะแวน
ไอรีด้วยผมไม่มีไอรีด้วยถ้าใจตรงกับพี่เหมียวด้วยนะ
เออเขาจะเล่นเอลสุทำไมมันเล่นโหมดนี้ได้วะ
<laughs> โอ
มันข้ามได้มั้งคุณไม่รู้สิ
อุ้ย อะไรอะ
เอาละ
เป็นยังไง
สาม
สอง
เอาละ
สอง
ได้เวลา
หนึ่ง
โอ
อ้า
้โอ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 
อืม้
โอ้
อ้าย
ดีเฮ้ย
โอ้ย
ทำไมไปไวอ่ะ
ขึ้นมา ขึ้นมาดิคาร่า
ไม่
เออ
อ๋อโอเค
เข้าใจ
รถ
เลย
เอา
ไปไหนเอาทีมเดียวกัน
คาร่ามีขี่รถไหม
โอ้โอ้
นี่เหรอ
แต่ว่า
เออเออใช่ใช่ใช่ไปไป
อุ้ย อือโอ้ยตี
เอาไปสตัน
เอ้ย
ตัวตา
โอ้ย
สวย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 
วันนี้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยโดนโดนสตันโดนสตันไปหนึ่ง
งั้นงั้น
เหมือนวิ่งแข่ง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ไม่
เออ
ไม่เปแต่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 
เฮ้ย
อ๋อ
ผมแวนละไปละทุกเจอกันนะคน
ค่ะ
คุณฟ้ากดตามผมมา
ขึ้นมา
กดมันจะมีตัวรูปรถอยู่อ่ะคุณ
พยายามอยู่ ลูกรถลูกรถ
ไม่ทันละ
ทันแล้วไม่ตี
ตื้อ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 เอ้ยตื้อตื้อ
คุณฟ้ารู้เปล่าว่าเราทีมเราแพ้แล้ว
อ้าวคุณ
เอ้
ล้างท้าย
ชนะมัน
ยเอ้
เลยอ่ะ
ไม่ไปด้วยกันเหรอหมายถึงว่าคุณชนะก็ชนะเลยอย่างเงี้ย
ย
ไม่คุณ
มันต้องไปเป็นคู่เหรอ
เราแพ้คุณอยู่หลังซ้าย
ใช่
อ๋
ใช่แล้ว
มันต้องไปเป็นคู่
อ
ผม
โหมด
เออ
ถึงบอกให้
ถึงนะ
คุณปาวิ่งอยู่นั่นน่ะ
คุณตามผมมาคุณฟ้ารอบคุณ
เล่นไม่เป็น
คุณมาอยู่นู่นเย้
เอาเธอเอาไปเอาไปนึกว่าจะนั่งแบบมอไซค์คันเดียวกันแล้วพาไป
ชนะยัง
ไม่ไม่ไม่มันมันมันนั่งมอไซค์คันเดียวกันคุณคุณจะเห็น
ปาจะเล่น
อ้อ
ไอ้ตรงที่มันเป็นรูปรถรูปรถสีฟ้าๆตอนที่ผมขับรถคุณก็กดตามมาเลยตอนนี้คุณต้องเป็นแก๊ปส่งคุณฟ้านะ
แล้ว อยู่ด้วยกันอ่ะ
มา
เออไม่เป็นไรหรอกถ้าคุณปาไม่ชนะผมก็ไม่ชนะ
<laughs>
โอ
มีมีแต่ตัว
้ตานี้ถือว่าอุ้ยคุณคุณจงอาง
ผมตัวดี ไม่มีตัวดีๆอ่ะโอ้โหแย่อะมันต้องมีสักคนที่ต้องอยู่กับผมอะผมบอกไว้งั้นเลย
เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
เรามีตัวจับ
ต้องมีสักคนที่ต้องอยู่กับผมอะผมจะไม่ให้ไป
ผมสามารถ เล่นตัวอะไร
<laughs> มันหมายความว่าอย่างไร <laughs>
คุณจะมาแข่งความเร็วกับผมอย่างนั้นเหรอ
ถามว่ายังไง
เสียใจด้วยความเร็วผมมันเหนือฉัน
ผมไม่มีความเร็วหรอกผมจะ ผมจะ
เข้าใจครับ
ผมจะตั้งด่าน ผมจะตั้งด่าน
ไปแล้วเราจะตั้งด่าน
ด่านด่านเนี่ย
คุณตำรวจครับ
กดซ้อน
ผมปกติดีครับ
คุณจงอาง
มอไซค์
คุณจงอาง
โอม
คุณจงอางช่วยเคลียร์สนามด้วยนะครับ
ครับ
โอมมา โอมพร้อมนะ
เฮ้ยกดไม่ทัน
ไปเลยผมไปแล้วนะคุณ
กดไม่ทัน กดไปแล้ว
ไป
กดไปแล้ว คุณพี่เหมียวอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังคุณฟ้า
โอ้โอ้โอ้
อะอ้าวนี่ไง
โอ้ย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 อย่า
ไม่ให้
นี่ไง
จับผมอย่าจับผม
นี่ไงคะ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ไอ้โรคจิต
เอ อ
พี่ฟ้าจะไปไหนมานี่เดี๋ยวนี้
กด
พี่ฟ้า
ไปดี
กดขึ้นมา
จะไปไหน
กว่า
กดขึ้นมา
ไปดีกว่า ไปดีกว่าเออ
โอ้ย
เออ
บอกแล้ว
เออ
ผมโคตรชิวเลย
จะไปไหนมานี่
ไม่นะ
ผมโคตรชิว ผมโคตรชิว
เอาครับ
พี่ฟ้า
ขึ้น
เลย
เอา
อยู่นิ่งๆไว้
มา
กดไม่ได้พอกดไม่ทัน มาไปแล้ว
ไปไปคุณ
เออพี่ฟ้าละ
เออ
โอ้ยโดนซิ
มานี่มานี่
เออ
โอ้ย
คุณโอมมาแล้วไปกัน
นี
ครูดาวโคตร่นาน
ไปเลยโอมไป
ไปก็ไม่ที่ของคุณฟ้าขึ้นมา
ขึ้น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 
เลย ไปเลย
อ้า
คุณโอมขึ้นมา
โอ้โอ้โอ้
ไปคุณโอม
โอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ผมมาอยู่นี่เฉยเลย
คุณฟ้าป่ะ
อะไรนั่น
ไป
ไป
คุณโอมมีรถไหม
มี
คุณโจอันโดนทิ้ง
ไปกัน
ไปเลย
มีรถนะมีรถเรากดเรากดเรากด
ไอ้ปึ๊บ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 
โอ้ผมโดน stun
โอ้โดนสตาร์ทเหมือนกัน
มุมนี้
โอมขึ้นมา
มรณะ
โอ้
เขาอยู่ตรงนี้กันหน่อยโอ้โห
ทำไมเขาไปไวอ่ะคุณพี่เหมียว
โอ้ยโดน
ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ยโอ้ยโดน
ไปคุณโอม
โอ้โดน stun จากซิปเยอะมาก จะบ้า
ไม่
ไปกัน
ไม่เห็นเข้าใจเลย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่า
<laughs>
พวกเรามาเดินตรง
มีละมีรถอีกละคุณพี่เหมียวมาอ่า
โอ้
อ่า
โอ้ย
มาติด
ผมจะไปละ
แว้นงั้นงั้น
มีรถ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 
ไปแล้วคุณ
ไอ้รอผมก่อน
เหลือยี่สิบวิ
เอาไม่ทันแล้วคุณฟ้า
ขึ้นรถ
โอ้โห
ไม่เป็นไรเรามาชมสวน
เยี่ยมจริง เยี่ยมจริงๆ
แต่ไปเล่น
คนอเลเตอร์ที่คน
นะ
ใฝ่ฝันก็ไม่ได้ใช้ช่วงต้นเกมอะ
สาม
มา
สองหนึ่งเออ
คนหนึ่ง มันตัวมันเล่น
เอ๊
โอ
ได้เว้ย
้
อย่างน้อยผมก็ลากคนหนึ่งไว้ให้มันอยู่กับผมอะ
<laughs>
โดนผมด้วยเลยอ่ะ
<laughs>